เอาเป็นบอยแล้วจังหวะนี้วิ่งมาปั่นก็ไม่ตรงกรอบหลุดออกหลังไปเองครับ เริ่มเกมกลับมาสู้กันต่อในครึ่งเวลาหลังครับครึ่งแรกเนี่ยเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เฟิร์นลูกนี้บังแต่ยังที่หัวได้ครับ วุฒ โอ้ยังได้พี่เฟิร์นครับทางขวา ให้ลูกนี้ก็ดูว่าเกือบต่อยบอลลูกนี้แต่ก็ไม่เข้าใจกันเองครับ โอ้แล้วให้ไม่ดีครับจังหวะนี้ลุน เฟิร์น เลแล้วมาเหลี่ยมเสียเปรียบครับ โอ้โหให้ลูกนี้เร็วเกินไปแล้วเพื่อนยังไม่พร้อมครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากฝาประตูครับแอร์เอล โยนยาวเลยครับจังหวะนี้ อุ้ยแล้ววุฒ สกัดผิดเหลี่ยมนิดนึงครับเข้าสองผู้สาวตูครับเล่นเร็วเลยครับ โม่จังหวะนี้ยังไปเข้าทางเฟิร์นแล้ว ของบอลกลับมาลูกนี้ทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับ บาสกลับมาตั้งกันใหม่ โม่เล่นหนึ่งสองแล้วจังหวะนี้โม่ แต่งเข้าซ้ายยิงฉลับบล็อกแล้ว บาส โอ้โหบอลออกข้างไปก่อนแล้วแม่ ทุ่มยาวเลยครับ ยังไม่ติด King Devil ครับ แล้วใช้มือดึงครับจังหวะนี้แม่ โอ้เหลี่ยมเสียเปรียบครับใช้มือดึงไว้นิดหนึ่งครับเสียเป็นลูกฟรีคิกขึ้นมาครับให้กับไนท์สเกลครับ การเตะจังหวะนี้เล่นข้างครับ ดู ให้มาลูกนี้ไม่ผ่านก็จะแตะจังหวะเดียว เตะออกข้างไปก่อนครับ โอ้แล้วโหม่งลูกนี้โดนไม่เต็มครับแม่ เสียบอลให้กับ King Devil แล้วจะสวนกลับครับอาร์ม หลุดขึ้นมาทางซ้ายให้มาทางขวาเนี่ยไม่มีใครเลยครับ โอ้โห แค่มองหางตาเนี่ยอาจจะเห็นเป็นเสื้อดำๆแดงๆคล้ายๆเสื้อทีมตัวเองครับ โอ้เมื่อสักครู่เสียจังหวะไปเลยครับ เปิดติดแกนอ้าวแล้วลูกนี้โอ้โหดูว่าพักบอลเกิดจะไม่ดีครับ กรรมการให้ลูกตั้งเตะครับ เปิดยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้ก็ไม่มีใครครับเปิดหลุดออกข้างตัวเองครับ ทุ่มยาวมาบาสหม่งได้จังหวะนี้แต่ยังเป็น King Devil ครับ ออฟ อาร์มเตะทิ้งเลยครับจังหวะนี้ออกข้างไปเลยครับ
พี่เฟิร์น ทุ่มมาแบบพักอกโกวิ่งสวนออกมาเอาหัวโหม่งสวย
โอ้โหแล้วตอนนี้ประตูขึ้นนำให้กับ King Devil แล้วคนทำประตูคือพี่เฟิร์นครับ โอ้โหขวัญใจประจำทีมครับแม่ทำประตูให้กับทีมขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ King Devil โอ้ฟอร์มฤดูกาลนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยครับ เกมแรกเนี่ยก็เสมอมาเกือบจะชนะอยู่แล้วครับ เกมนี้ ขึ้นนำอีกครั้งครับเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับจากพี่เฟิร์นครับ โอ้โหต้องบอกว่าเป็น สัญชาตญาณกองหน้าเลยแล้วจังหวะทำประตูครับ โอ้ต้องมาตั้งเกมกันใหม่ครับอเล็กเตลแล้วเปิดมาลูกนี้ก็ไม่ดีครับ พี่เล สองให้มาจังหวะนี้เปิดไม่ดีครับดักบอลได้ตรงกลางครับออฟ โอ้โหแล้วลูกนี้ไปกักกันเองครับ ทุ่มยาวมาลูกนี้บาส แต่จังหวะนี้เกิดจะเล่นยากครับดูว่าไปยังไปบังอยู่ทางด้านขวาครับ โอ้ยังไม่เคลียร์ทิ้งด้วยครับจังหวะสอง King Devil ย้อนมาเปิดยิงแล้วจังหวะสอง กระโดดเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นพี่เลครับ จังหวะแรกเป็นพี่เปิดครับแม่ตัดสินใจยิงแล้วเป็นป๋องครับปาดทิ้งออกมาได้แล้วแม่ยังไม่พ้นอันตรายครับสกัดกันไม่ขาดครับโอ้เป็นพี่เลดีสวนตัวเข้าไปเรียบร้อยเลยครับ ขึ้นนำเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับสำหรับ King Devil โอ้โหดูครับ แม่ฟอร์มฤดูกาลนี้อย่างที่ได้บอกไว้ว่าเนี่ยเริ่มต้นได้ค่อนข้างดีครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นทีมที่ไม่เคยเสมอกับใครครับฤดูกาลนี้ก็มีไปแล้วครับสำหรับเกมแรกครับ King Devil เสมอไป แต่ว่าเกมนี้ขึ้นนำสามประตูต่อหนึ่งเดี๋ยวต้องดูครับ แล้วต้องบอกเวลายังเหลือค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับ ถ้าได้ประตูที่สองกลับมาเร็วเนี่ยก็ถือว่าแต่จังหวะนี้โม่ล็อกเข้าซ้าย ยาวเกินไปครับ โดนสกัดทิ้งออกหลังไปเลยครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามครับ โมเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาลูกนี้แม่เบาเกินไปครับ แม่ว่าจังหวะนี้บอยจะตามไปเก็บก็ไม่ทันครับ แม่จังหวะเปลี่ยนแกนเนี่ยเบาเกินไปครับเมื่อสักครู่ เปิดลึกมาลูกนี้ โอ้โหดูครับใจคอจะยิงเลยครับ แม่ตั้งใจดีดด้วยเท้าขวาแม่กะว่ายิง ไปทางหนึ่งครับ โอ้แต่ว่าเมื่อสักครู่ไม่ตรงกรอบเองครับ แล้วโหม่งลูกนี้ก็ยังไปเข้าซองครับ สู้เร็วเลยครับผู้สาประตู วุฒ หลบ ขึ้นมาเตะทิ้งลูกนี้แต่สกัดบอลไม่พ้นสไลด์ครับยังเก็บได้ครับแอร์สเกล สองเล่นสั้นๆครับ เปิดยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้เข้าซองแล้วก็รับไปได้ครับ ทุ่มเร็วครับวุฒ เปิดยาวขึ้นมาซ้ายลูกนี้พักบอลลงไม่ดีจังหวะแรกแล้วไปปล่อยบอลลูกนี้ยิงยัดมาแถวสอง โม่แต่งเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบโอ้โหหลายจังหวะไปนิดนึงครับ แค่จังหวะแรกมีช่องแล้วแต่ว่ายังไม่ยิงครับเพื่อที่จะไปต่อ อาร์ม ทุ่มสั้นครับ หลุดไปตรงกลางครับสามคนเนี่ยโดนลุมอยู่ครับ โอ้โหแล้วจังหวะนี้ไปปล่อยบอลแม่นึกว่าเพื่อนจะมีเติมขึ้นมาทางด้านหลังครับ โอ้เสียจังหวะไปเลยครับไอสเกล แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับใครจะออกครับจะถอดบอยออกครับ วันนี้ถือว่าไม่มีส่วนร่วมกับเกมครับ มีค่อนข้างน้อยไปหน่อยครับ เปิดยาวมาวุฒจับบอลไม่ดีครับจังหวะนี้ลงมาใหม่ครับ ตัดข้าออกมาทางขวาไปสุดเส้นแล้วก็หลุดออกหลังไปเองครับโอ้โห ไปสวยแต่ว่าจังหวะหักกลับมาเนี่ย ทำหลุดออกหลังไปเองครับ วุฒเปิดยาวขึ้นมาลูกนี้มงฉลับแล้วก็หลุดออกหลังไปเองครับ เป็นสั้นเลยครับไอสเกลเปิดขึ้นหน้ามาลูกนี้ สกัดผิดเหลี่ยมนิดนึงครับ จังหวะสองยังช่วยกันเคลียร์ทิ้งออกข้างไปได้ครับ ตัดสินใจยิงไกลลูกนี้ก็ยังไปติดบล็อก King Devil ครับ โมย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ไหลมาทางซ้ายจังหวะนี้ยิงยังไปติดบล็อกครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางซ้าย ลุนย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เปิดเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาโม่ โอ้แล้วโดนชนจากด้านหลังครับ โอ้โห แต่ต้องบอกว่าจังหวะนี้ แม่เจ้าตัวคิดว่าน่าจะ แย่งบอลได้แล้วเกือบจะหลุดครับ การประท้วงผู้ตัดสิน action ต้องระมัดระวังนิดนึงครับ ยิงมาแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ ยิงไกลแล้วถือว่าโอ้ทำได้สมบูรณ์แบบยิงเสียบ เรียบร้อยเลยครับหนึ่ง ประตูต่อสามครับ สองประตูต่อสามครับ แค่ความห่างเหลือแค่ประตูเดียวแล้วตอนนี้ครับ King Devil โอ้โหเอาลูกเกม แล้วก็เวลาที่เหลืออยู่ค่อนข้างจะบีบครับ จะเสียเพิ่มไม่ได้แล้วครับ King Devil ถ้าเกิดเสียประตูหนึ่งเสียหายเลยครับ โอ้ หลุดขึ้นมาทางซ้ายครับตอนนี้ แล้วจะย้อนกลับมาลูกนี้ก็ไม่ดีครับ เอาพี่พงษ์ แตะเข้าในแล้วกดเต็มๆยิงลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้โหดูว่าชนคานแล้วมันโดนผู้รักษาประตูแต่ว่าบอลกำลังจะไหลข้ามไปแต่ว่า แม่หันมาเจอบอลพอดีครับสองลูก ลูกนี้ยาวไปนิดนึงครับยังไปได้ครับทางซ้ายแล้วก็บอลออกข้างไปเองครับ อีกห้านาทีเศษๆครับตอนนี้ยัง เป็น King Devil ที่นำอยู่ครับสามประตูต่อสองครับ โมงหมุนขึ้นมาลูกนี้ก็นึกถึงผู้รักษาประตูครับ บุญ ไปอัดออกข้างได้เป็นลูกทุ่มครับ พุ่งไปเลยครับจังหวะนี้ King Devil แถวสองยิงแล้วลูกนี้แม่ยังล้มตัวเซฟไม่ได้สอง โม่ ให้มาซ้าย โอ้ลูกนี้เสียบอลอีกแล้ว King Devil ตัดบอลกลับมาได้ ยัดมาตรงกลางก็ไม่แม่นอีกครับ จังหวะนี้ได้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาอยู่ในช่วงห้านาทีสุดท้ายครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาต้นลงพรุ่งนี้ให้ต้นมาเป่า แต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันอังคารบอกรถเป่า เดี๋ยวอังคารพี่บอกรถไม่มาไม่เป็นไรให้คนเป่า เอาตอนนี้มันตอนนั้นเข้าไม่มาเร็ว พี่ได้บีบแม็กด้วยว่าให้มาเร็ว เออ
ยังได้เป็นลูกทุ่มมาจังหวะนี้ทุ่มเร็วเลยครับไอสเกลจะสวนกลับแล้วต้องการประตูเดียวครับ เพื่อจะกลับสู่เกมครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัว ด้านข้างสนามครับ จะเอาใครออกครับ King Devil โอ้ ดูครับ กรรมการต้องไปเร่งเลยครับ จะเอาพี่เลลงมาครับ ลูกนี้หลบมาลุนสองคนน่ะโดนประกบติดเลยครับย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ แล้วแตะเข้าในลูกนี้ยังไม่ผ่านครับจังหวะสองยังเป็นแอมสเกลครับ ทุ่มมายังเก็บได้ครับในแดนหน้าแล้วให้ลูกนี้ลุนตรงกลาง ยัง ครองบอลอยู่กับตัว โง่ เราให้มาทางขวาลูกนี้ขึ้นมาไม่ถึงครับ โอ้ถือว่าจังหวะจ่ายทำได้ดีครับ เปลี่ยนตัวอีกคนครับเอาบาสลงมาครับ เป็นลูกตั้งเตะจากฝาประตู King Devil โยนยาวขึ้นหน้ามา แล้วปล่อยบอลตกออกหลังครับ นำอยู่แค่ประตูเดียวเท่านั้นครับตอนนี้ครับ อาร์มเปิดยาวลูกนี้หม่งทิ้งออกมาได้ครับ บาส โม่ไม่แม่นครับตอนนี้แล้ว King Devil จะสวนกลับ โม่ เปิดมาทางขวาลูกนี้ลึกเกินไปครับ ไอเดียค่อนข้างดีครับเห็นเพื่อนแลบขึ้นมา แล้วเอาวิพงออกเอาวิโซลงมา โอ้ King Devil ดูครับตอนนี้นาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ ยังนำอยู่สามประตูต่อสองครับ เวลาก็หมดลงไปเรื่อยๆครับตอนนี้ครับ ถ้าเกิดมีสกอร์อีกลูกหนึ่งเนี่ย มีความหมายเลยครับ King Devil เนี่ยถ้าทำเพิ่มไม่ได้ก็ต้องพยายามรักษาสกอร์ที่มีอยู่ครับ โม โอ้แล้วตีลูกนี้ไม่ดีครับ แต่ได้ไปลูกทุ่มครับทางซ้าย เปลี่ยนแกนออกมาทางขวาสวยครับตอนนี้ ให้ยัดมายังบังอยู่ครับ ยังโดนแหย่ออกข้างครับ จะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับเรียกเลยครับ คนที่จะออกเรียกมาเลยครับ อาร์ม โอ้ลูกนี้ล็อกหลบไปแล้วโดนขวางไว้ครับ ทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีครับสำหรับครึ่งเวลาหลังครับ ให้กรรมการให้เล่นต่อจังหวะนี้ได้เปรียบครับ ขึ้นมาทางขวาไอซ์เกล ยัดมาลูกนี้ไม่ผ่านครับโอ้แล้วเป็นพิเลลงมาเก็บบอลได้ครับ เปิดมาที่ว่างลูกนี้ลึกไปครับโอ้โหน้ำหนัก ต้องบอกว่าช่วงท้ายเกมเนี่ยแข้งขามันอาจจะอ่อนลงไปครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับสองนาทีครับ โอ้เราได้ฟาวล์ครับจังหวะนี้ครับแอลสเกลดูเพื่อนก่อนครับเอาน้ำให้ได้เอาข้างสนามครับ
กูจะน็อก
มันจังหวะจะสกัดบอลแล้วเขาถึงก่อน ไม่ได้ตั้งใจมากหรอก
ปล่อยไม่ต้องขึ้น
ฟรีคิกได้ลูกสูตรครับโม่แต่งเข้าซ้ายแล้วยิงไม่ได้ครับโอ้โหดูจังหวะนี้น่าจะได้ประตูตีเสมอเหลือเกินครับแอลสเกลแต่ว่า เวลาก็ยังพอมีอีกนิดหนึ่งครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับโค้ชมาสักพักแล้วครับ โอ้โหเป็น King Devil ครับตอนนี้ ต้องพยายามเล่นกับเวลาครับ เปิดยาวมาแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหจบลงไปเกมนี้สุดมันจริงๆครับแม่ช่วงท้ายเกือบจะได้ประตูตีเสมอเหมือนกันครับ แต่ว่ายิงไม่ตรงของว่าจังหวะสุดท้ายเป็น action ของโม่ครับ แต่ยังไงต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมครับทั้งแอลสเกลและทีมของสองครับแล้วก็ King Devil ว่าวันนี้เก็บสามแต้มจนได้แล้วนะ โอ้โหถือว่าฟอร์มดีเหลือเกินครับช่วงต้นซีซั่นครับ ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมอีกครั้งครับนี่เป็นเกมคู่สุดท้ายครับ